กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ในวันพระใหญ่วันอาสาฬหบูชานะครับผม วันนี้วันที่ 3 กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2565 นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่ วัดเชิงหวายนะครับผมวัดหรือวัดเวตวันธรรมวาส ก็อยู่ตรงกุฏิของหลวงพ่ออึ่งวันนี้ผมมาถวาย น้ำพนะแก่หลวงพ่ออึ่งนะครับเนื่องในวันพระ วันอาสาฬหบูชา ก็วันนี้เนี่ย ก็มีโอกาสได้ มากราบท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งหลวงพ่อท่าน มีคนนำมาถวายนะครับ ที่วัด นะครับแล้วหลวงพ่อท่านมาบูรณะใหม่ นี่ครับ ที่เห็นนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณโลหะนะครับ หลวงพ่อท่านได้ ทาสีใหม่บูรณะใหม่แล้วก็ใส่ตานิน นี่นะครับ ท่านใดที่เข้ามาทำบุญที่วัดเชิงหวายเนี่ยลองเดินเข้ามานะครับตรงกุฏิหลวงพ่อ นะครับผมมากราบนิมนต์หลวงพ่อมากราบ พ่อแก่ปู่พิราบแล้วก็ มากราบท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งประดิษฐานอยู่ ตรงกุฏิของหลวงพ่อได้นะครับ สอบถามแล้วเนี่ยเห็น ทางจุกบอกว่าเป็นศิลปะแบบอินโดนีเซีย นะครับ มีสองร่าง ร่างสีเขียว นะครับ กับ สีแดงนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็น เนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นศิลปะแบบนี้เหมือนกัน มีโอกาสเข้ามากราบสักการะได้ครับของ ถือว่าเป็นของเป็นมงคลนะครับ เป็นของดีที่บ้านเราเอง ที่บางซื่อนะครับ อยู่ตรงนี้เลยหลังพระอุโบสถ นี่พระอุโบสถหลวงพ่อ กับบรรดาลูกศิษย์ก็ บูรณะใหม่ทั้งสองหลังทาสีกันเอง ก็มีโอกาสนะครับเชิญชวนเข้ามากราบสักการะนะครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณ ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดเชิงหวายนะครับตรงพระอุโบสถ ตรงอยู่ตรงศาลาที่หลวงพ่ออึ่งอยู่ นะครับเดินเข้ามา ประมาณ100 เมตรนะครับ จากด้านหลังพระอุโบสถ ก็เดี๋ยว จะไปไหนกันต่อ นะครับเดี๋ยว ติดตามกันนะครับจะพาไปไหนบ้าง ก็วันนี้ก็อนุโมทนาสาธุกุศลผลบุญนะครับ ในวันอาสาฬหบูชา แก่ทุกท่านนะครับผมทุกคนเลยนะครับสาธุสาธุสาธุครับผม